คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ มาอยู่กันในเกม Shaolin Soccer นะ อยู่กันกับ จี ทู Go นะครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาลองเล่นเกมใหม่ในค่าย พี จี ให้ดูนะครับ มีงบมาที่ สองพัน นะครับ จะ bet ยี่สิบ นะ แล้วก็ auto เอ่อ เดี๋ยวผมจะ auto นะครับ ไปที่ สามสิบ รอบนะครับเพื่อนๆ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ อ่ะ มาถึงนะ จะเข้าไหมนะ free game นะ อย่างนะครับ เกมนี้เขาก็ภาพสวยน่าเล่นเลยนะครับ เป็นเกมใหม่ในค่าย พี จี นะครับ ก็วันนี้มีงบมา สองพัน นะ ก็ลองลองเล่นให้ดูก่อนนะครับ จะขาดทุนหรือว่าได้กำไรอันนี้ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนนะเคยลองเล่นเกมนี้มาแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ ว่ามันแตกดีไหม หรือว่ามีเทคนิคอะไรดีๆ ก็แนะนำกันบ้างนะครับเพื่อนๆ อ่ะเราเข้ารางวัลก้อนโตนะเพื่อนๆ เฮ้ยมันอาจจะได้เยอะนะเนี่ย มันยังไหลไม่หยุดเลยนะ เรียบร้อยครับ ได้มา หนึ่งพันแปดร้อยแปด บาทนะครับ สำหรับดอกเมื่อกี้นี้นะ โอ้โห มาครับ นี่เรากำไรมา ครึ่งๆนะเพื่อนๆนะ ใครอยากจะลองเข้ามาเล่นเกมนะครับ ที่ภาพสวยๆ น่าเล่นแบบนี้นะ ก็สามารถ add Line มาเล่นกันได้ที่ แอท จี ทู โก นะครับเพื่อนๆ อ่ะ เราเหลือ auto กันอีกสองรอบนะครับ กำไรอยู่นะเพื่อนๆ งั้นก็ auto อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน เอาไป สามสิบ เหมือนเดิมนะครับ กับ bet ยี่สิบ นะเพื่อนๆ วันนี้ก็ลอง bet น้อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงนะ คลิปหน้าก็จะมาลองเล่นให้ดูใหม่นะครับ แล้วก็ลองหาสูตรดีๆ เทคนิคดีๆ มาลองเล่นกันนะครับ ดูกันซิว่าเจ้าเกมนี้นะมันจะเตะหนักหรือว่าจะแจกหนักนะครับเพื่อนๆ ผมว่ามันน่าจะแตกง่ายอยู่นะ แต่มันเข้า free game ยากอะเพื่อนๆ เฮ้ย อะไรมันสั่นๆวะเนี่ย อ๋อ แม่ทำซะอลังการนึกว่าจะได้ตังค์เยอะนะเพื่อนๆ อ่ะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปใหม่ๆนะ เพราะว่า พี จี เขาออกเกมใหม่เยอะมาก เวลาลงคลิปเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดรับชมกันนะครับ อ่ะ เราก็มีกำไรอยู่นะเพื่อนๆนะสำหรับเจ้าเกมนี้นะ ก็ auto จบไปแล้วผมก็พอแค่นี้ดีกว่านะครับ กำไรมา เก้าร้อย นะเพื่อนๆ ก็พอได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ ยังไงก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย